สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ผมจะขึ้นสามตัวเรียงยกก้อนนะครับ ทดสอบหมาก โอเค ขึ้นไป พุ่งหัวขึ้นมา ขึ้นไปครับพุ่งหัวซีอุยนะครับ เออเอาไงดีเนาะทีนี้ เขาขึ้นมานี่เราคิดก่อนแป๊บนึงนะครับ ขึ้นซ้อนตัวนี้ไปดีกว่า คราวนี้เขาขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ดีกว่า มาครับทีนี้ ขึ้นไป ต่อของมา สามเรียงยกก้อนทั้งไปทั้งกลับนะครับจะลองดู กินฟรีอันนี้กินฟรีนะนะครับกินฟรี เอาละครับกินฟรี ขึ้นไปก่อน ขึ้นมาแล้ว หนีไปเข้าฮอตครับ แทรกเข้ามากิน หลบออกไป อ้าวแทรกเข้าฮอตเลยครับทีนี้ แบบนี้ก็เขาก็ต้องต่อนะเพราะไม่ยอมให้กินฟรีอยู่แล้ว โอ้มีช้อยให้เลือก มีช้อยให้เลือก โอ้ได้แล้วเห็นแล้วแล้วเห็นแต้มแล้วครับ เรากินอ้อมไปทางหมายเลขยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเขาก็กินสองอ้อมไปหาเรานะครับ เขากินเข้าฮอตก่อนหมายเลขสอง เรากินสองไปตกหมายเลขยี่สิบเอ็ดนึกออกพอดีนะครับ เขาน่ากำลังจะมองอยู่เฮ้ยทำไมไม่นี่ไม่กินสอง ผมเลือกที่จะกินหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาต้องกินเก้ามาสอง <laughs> ปล่อยให้เวลาหมดจอยนะครับไม่เดิน <laughs> เจออีกแล้วครับปล่อยให้เวลาหมด มาครับ โจร อืม ขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นไปครับ โดนร่มอะไรไม่เอ่ยโอ้นี่จะโดนร่มนะเนี่ย ถ้าขึ้นยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านี่โดนนะ ถ้าขึ้นยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านี่จะโดน สิบสาม สิบเจ็ดทันทีเลยอ๋อไม่เอาไม่เอานะครับ เดินสิบเก้า สิบห้าดีกว่า ตอนนี้ขึ้นได้แล้วนะครับขึ้นได้แล้ว อย่าขึ้นสองมาหกนะเดี๋ยวผมเดินสิบห้ามาสิบทันทีเลย ถ้าขึ้นสองมาหก มีให้กินฟรีก่อนหนึ่งตัว ให้กินสองนะครับ อืม ก็กินสองมาตกที่เดิมอยู่ดีเนาะ ต่อดีกว่าต่อไว้นะครับ ต่อแลกกัน ขึ้นไปครับ ไปเข้าฮอต ร่ม แล้วก็เดินนี่นะครับแล้วก็ร่มไปสอง เอาละมานี่ เข้าฮอตก่อน ไป เผื่อเขาเผลอเดินมายี่สิบหกให้เนาะเอาไม่มาอยู่แล้วครับ งานนี้ไม่มาอยู่แล้ว ขึ้นไปครับ เข้าฮอตหนึ่งตัว ลงไป เขาจะเดินตัวไหนเอ่ย ถ้าเดินห้ามาเก้าเราจะสิบไปหกอ้าวเรียบร้อยนะครับ โดนง่ายๆเลย เดินจริงๆด้วยนะครับ <laughs> มันยิงสองได้ โอเคครับ มาครับ โอเค สามเรียงยกก้อน สามเรียงยกก้อน ขึ้นมา อืม ไปนี่ก่อน ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ ขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมใหญ่เลย อันนี้เตรียมร่มนะครับ ทีนี้เตรียมร่ม คอยดูนะ <laughs> เก้าสิบสี่ สองมาหก หนึ่งมาห้า นี่ก็ได้ร่มแล้วนะ แค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเราจะได้ร่มอยู่ เก้ามาสิบสี่ สองมาหก หนึ่งมาห้า หรือสามมาแปดก็ได้นะครับ <laughs> เตรียมแล้วครับทีนี้ เก้าสิบสี่ เดี๋ยวนะ ไล่ดีๆก่อน สองมาหก สิบ สิบสี่ ดีกว่าเนาะ สิบ สิบสี่ เราจะได้กินไปทางนู้นนะครับ โอเค สิบ สิบสี่ ดีกว่า หรือหนึ่งมาห้าก็ได้นะครับใครจะเดินหนึ่งมาห้าก็ได้ถ้ากลัว ว่าจะโดนหนีบกินฟรีตรงหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ แบบนี้เขาเรียกร่มนะครับ เดินหลบหนีไป มานี่ เข้ากิน อ้าวให้กินหนึ่งนะครับ ไป กินฟรีหนึ่ง กินฟรีหนึ่ง อ้าวให้กินเลยเหรอ <laughs> ฟรีหนึ่ง ฟรีหนึ่ง กิน ไปครับ อ่า นะครับกระดานที่สี่ ขึ้นมาเป็นสูงห้าแต้ม ขึ้นมาห้าแต้มป๊บเข้าไป ขึ้นไปครับ มานี่ใส่นี่เลยนะครับถ้าเขาขึ้นห้าแต้มมา กินมาทางนี้ใช่ไหม กินมาทางนี้ อืมเดี๋ยวนะคิดดีๆก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ขึ้นไป เอาแล้วจดจ่อขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปครับ สิบเอ็ด สิบห้าแน่ๆเลย ไม่ใช่เลย งั้นก็บีบเข้าไป เตรียมยิงสองฟรีๆ หลบไม่ได้ด้วยครับ หลบไม่ได้ด้วย เตรียมเสียฟรีเลย หรือจะสมทบทุนเดินสามมาแปดก็ได้ เอาละครับยังไงเราก็ต้องเหวี่ยงเนาะ ในเมื่อเราตั้งท่าไว้ขนาดนี้แล้ว <laughs> ง้างไว้แต่ไกลแล้วต้องเหวี่ยง อ่านะครับ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นมา เตรียมไปกินฟรีหมายเลขสิบเอ็ดอีก ตัวหนึ่ง อ่านะครับเราก็เบียด สิบสี่ สิบเจ็ดเราก็ไป นั่นแหละครับจุดมุ่งหมายเรา กินฟรีหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ไปครับ เอาละทีนี้ โอ้มีการเส้นเกิดขึ้น มานี่ ไปครับ ไปครับ จับนู่นเข้ากิน ขึ้นมานี่เตรียมค่าฮอต อ๋อก็กินสิ <laughs> กินเลยเขาให้กินลืมไปเขาให้กินนะครับ